วันนี้มาทำกล้วยตากครับ กล้วยตากนี่ ผมจะมีกล้วยสองชนิดอยู่ที่สวนผมเนาะเป็น กล้วยเล็บมือนางหนึ่งแล้วก็ นี่ เป็น กล้วย น้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้าเราจะใช้กล้วยน้ำว้าที่สุกงอม แล้วก็ ใช้ทั้งแบบสุกงอมแก่ๆไปเลยแล้วก็กำลังสุกได้วันสองวันครับตอนนั้นรสชาติกำลังหวานเลย เราจะแกะเปลือกแล้วก็ เอามาตากครับ แล้วเราก็จะตากห้าแดดนะครับเราจะ ตากแล้วก็พลิกตากแล้วก็พลิก ครับ จนครบห้าวันครับเราจะเราจะได้กล้วยอย่างนี้ เป็นกล้วยน้ำว้า ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กลายเป็นกล้วยตาก อร่อยครับ ครับ ใช้เวลาห้าวันครับ ทั้งหมดนี้ มันจะกลายเป็นกล้วย กล้วยตาก แล้วแล้วเราก็จะเอาไป ทำ เป็นคุกกี้ก็ได้หรือจะกินสด เป็นกล้วยตากธรรมดาก็ได้ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปตากแล้วครับ